หลังศาลรัฐธรรมนูญนะครับมีคำวินิจฉัยว่าการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะดูเหมือนว่าจะมีคำถามกลับไปยังพรรคประชาธิปัตย์ว่าพร้อมจะกลับไปต่อสู้ในสนามเลือกตั้งหรือไม่รวมถึงอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ยอมรับว่าการตัดสินใจบอยคอตการเลือกตั้งของพรรคประชาธิปัตย์ถือเป็นเรื่องที่เสียโอกาสทางการเมืองชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณณัฐวุฒิ กล่ำเจริญ
บรรดานักการเมืองนักวิชาการรวมถึงผู้คนในสังคมหันไปตั้งคำถามกับพรรคประชาธิปัตย์ทันทีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้การเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะว่าการเลือกตั้งที่จะเป็นทางออกของความขัดแย้งได้กลายเป็นหมันซึ่งส่วนหนึ่งเกิดจากการขัดขวางการเลือกตั้งของกลุ่มกปปส.ที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าแยกไม่ออกกับการบอยคอตไม่ลงเลือกตั้งของพรรคประชาธิปัตย์และเมื่อมีเหตุต้องโมฆะพรรคประชาธิปัตย์จะกลับเข้ามาสู่สนามการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยหรือไม่ โดยบุคคลที่คร่ำวอดทางการเมืองมานานอย่างนายบรรหารศิลปะอาชาและนายอนุทินชาญวีรกูลที่เห็นตรงกันว่าการเลือกตั้งจำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นเพื่อเป็นทางออกของปัญหาแต่เพราะพรรคประชาธิปัตย์ไม่ลงเลือกตั้งจึงทำให้สถานการณ์การเมืองในขณะนี้ไม่มีทางออกจึงเรียกร้องให้พรรคประชาธิปัตย์กลับเข้าสู่สนามการเลือกตั้ง
เพราะศาลรัฐธรรมนูญท่านไม่ได้หาทางออกมาเลย เพียงเชื่อไม่ถูกต้องได้ยังไงทีนี้ใครจะเป็นคนประกาศล่ะ ต้องถามใครเป็นคนประกาศ <laughs> พอประกาศใหม่พับเนี่ย อีกฝ่ายไม่ลงจะทำไง มันก็แผ่นเสียงตกร่องอ่ะ ไม่ลงก็เดี๋ยวก็ไม่ถูกต้องตามเหมือนกัน
วันนี้ก็ได้มีการตัดสินโดย ศาลรัฐธรรมนูญแล้วว่าการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ กล่าวโดยสรุปก็คือเป็นโมฆะนะครับ ก็น่าจะเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่ทุกๆฝ่ายจะได้ หันหน้าเข้าหากัน แล้วหาทางออกให้กับบ้านเมือง
และไม่ต่างไปจากอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อย่างนายอลงกรณ์พลบุตรที่ยอมรับว่าการที่พรรคประชาธิปัตย์บอยคอตการเลือกตั้งถือเป็นเรื่องที่เสียโอกาสทางการเมืองเพราะขาดโอกาสในการที่จะเป็นผู้นำในสภาเพื่อปฏิรูปประเทศโดยผ่านความเห็นชอบของประชาชนอย่างแท้จริง ซึ่งถือเป็นทางสันติอหิงสามากกว่าการใช้ความรุนแรง
เมื่อศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยเป็นโมฆะ ก็เริ่มต้นกันใหม่ แต่ว่าท่าทีขณะนี้เนี่ยผมคิดว่า มีความจำเป็นที่พรรคจะต้อง ยืนยัน เป็นหลักว่าพร้อมที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งพร้อมที่จะนำประเทศกลับสู่วิถีทางประชาธิปไตยนะครับ เพื่อให้ประชาชนเกิดความมั่นใจ ว่ายังมี ทางเลือกทางออก ที่เป็นแนวทางสันติและเป็นแนวทางประชาธิปไตย
อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เชื่อมั่นว่าทางออกของประเทศไทยนั้นคือการเลือกตั้งซึ่งจากนี้ไปเห็นว่าพรรคประชาธิปัตย์จำเป็นต้องดำเนินให้ได้ข้อยุติโดยเร็วในเรื่องปฏิรูปตามที่ต้องการและเข้าสู่กระบวนการตามระบอบกติกาของสังคมให้ได้
ถ้าเราเห็นว่าจำเป็นจะต้อง ให้มีการปฏิรูปประเทศ ก็ควรมีบทบาทในการที่จะช่วยสนับสนุน ให้ทั้งทางกบส.และก็ทางรัฐบาล ได้เจรจาหาข้อยุตินะครับและใช้เวลา 5-6 เดือน ในการปฏิรูป โดยที่เมื่อตกลงกันได้แล้วเนี่ย ก็ กำหนดวันเลือกตั้ง
การบอยคอตไม่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคประชาธิปัตย์ในครั้งนี้ทำให้นายอลงกรณ์มองว่าพรรคประชาธิปัตย์ได้บทเรียนในครั้งนี้แล้วและต้องหันมาทบทวนบทบาทหลังการบอยคอตการเลือกตั้งถึง2ครั้งในรอบ10 ปีที่ผ่านมาโดยในครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อปี 2549 ในรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรก่อนที่จะเกิดการรัฐประหารในปีเดียวกันซึ่งก็ไม่ได้ช่วยแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้น วิธีการที่ดีที่สุดคือต้องเล่นการเมืองโดยยึดระบบกติกาตามระบอบประชาธิปไตยเท่านั้น ณัฐวุฒิ กล่ำเจริญ NBT News Focus